เตรียมขนมไปรับเฌอแตมเลิกเรียน แค่นี้น่าจะพอแล้วนะ ตัวนิดเดียวไม่น่ากินเยอะ เดินเล่นอีกหน่อย
อุ๊ยมาโผล่ที่ไหนกันเนี่ยถ้าทำไม่ใช่งานแล้วนะชานะ แล้วต้องหนุ่มทางอีกแล้วแน่ๆเลยแต่แถวนี้ก็สวยดีนะถ่ายรูปเล่นดีกว่า <laughs> เจ้าแบบเดียว น่ารักดีนะจะไม่ถ่ายตรงนู้นด้วยกัน ต้นนี้ก็สวยมีต้นไม้กระต่ายด้วยเดินไปดูสิ โอเคได้แล้วคิดถึงพี่กระต่ายจังเลยหายไปไหนแล้ว โอเค ค่ะเป็นอาทิตย์สุดในโลกเลย ซูเปอร์แมนถ่ายรูปซูเปอร์แมนกับนกฮูกดีกว่า ดูที่นี่สวยกว่าวันเดอร์แลนด์อีกนะดีจังเลยอุ๊ยรู้สึกหิวซะแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า อุ๊ยลืมเอากระเป๋าตังมา ทำไงดีล่ะเราไปตุมดูก่อนละกัน อูส้มตำก็อยากกินยำก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็อยากกินไก่ทอดก็อยากกินไม่มีตังค์ทำไงดีเนี่ย หิวจังเลย
โอ้ยใส่ไม่ได้อะตัวเล็กเกินไปอะ อุ้ยเฌอแตมเลิกเรียนแล้วนี่รีบไปรับเลย อุ้ย ขอโทษค่ะ โอ้ขอโทษจ้า อุ้ย หนูหน้าคุ้นๆนะเนี่ยเฌอแตมหนีเรียนเหรอ หน้าตาเหมือนเฌอแตมเลย
ไม่ใช่ค่ะเชียร์ลิส
ฮะอลิส Alice in อะไรสักอย่างหรือเปล่า
วันเดอร์แลนด์ค่ะ
ฮะ Alice in Wonderland จริงๆด้วยแต่งตัวอย่างนี้ใช่จริงๆด้วยเรามาทำอะไรแถวนี้จ้าแถวนี้มีงานเลี้ยงน้ำชาหรอ
ไอหลงทางมาค่ะเห็นแถวนี้สวยดีเลยวิ่งเล่นถ่ายรูป
เราถ่ายเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะแต่ว่า
เป็นอะไรคะ
หิวเหรอ
หิวหิวอะคะ
ตอนนี้หิวมากเลย
เอ้าที่นี่ร้านอาหารเยอะแยะนะคะทำไมไม่ไปทานล่ะ
ไอศครีมเอากระเป๋าตังมา
โถโถโถนี่ชื่อแม่ปูเป้นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรที่อยากกินหรือเปล่าถ้างั้นเดี๋ยวแม่ปูเป้พาไปทานข้าวนะคะ ไป
หิวหิว
โอ้ยหิวเหรอคะเดี๋ยวตอนรอข้าว แม่ปูเป้ให้กินคุกกี้ก่อนได้ไหมอันเนี้ยตอนแรกจะซื้อให้เฌอแตมนะไปรับที่โรงเรียนแต่ให้อลิสก่อนก็ได้เพราะเฌอแตมเขาชอบอลิสมากเลยรู้ไหมคะ
ร้องเพลงดีกว่า ลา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 
อ๋อนี่คือเตรียมไปร้องเพลงที่งานน้ำชาเหรอคะโอ้ดีจังเลยนะ
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็โทรไปหาเสื้อค่ะ
อ๋อ
มันเรียกว่างานน้ำชามันก็ต้องมี ไมโครโฟนร้องเพลง เล่นเกมแล้วก็ถ่ายรูป แค่นี้แหละค่ะ อันนี้คือถึงเรียกว่า งานน้ำชา
อ่ะค่ะ
ปาร์ตี้มันมีถั่วนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ
แต่ตรงนี้นะคะ
ช็อกโกแลตอ๋อถั่วหรือเปล่าคะ
ลองกินกัน
เป็นไงคะดีขึ้นไหมคะอ้าวยังไม่ได้กิน อะค่ะ ดีขึ้นไหมคะ
ถ้ายังชอบถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่า ไปกับแม่ปูเป้เลยค่ะไม่ไปละงานน้ำชา
อ๋อได้เลยงั้นเดี๋ยวแม่ปูเป้ให้พ่อโยเยไปรับเฌอแตมที่โรงเรียนเองแล้วให้มากินด้วยกันที่นี่ด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะ
อืม
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ